แล้วแต่หามีตัวบุคคลผู้เดินไม่ ถ้าฟังเรื่องนี้ออกมันก็เป็นเรื่องเดียวกัน การเดินทางก็มีแล้วการถึงก็มีแล้วแต่ไม่มีบุคคลผู้เดิน เพราะว่าโดยแท้จริงนั้นมันไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล มีแต่สังขารธรรม ที่ปรุงแต่งกันตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ที่ทำให้รู้สึกคิดนึกได้ว่าตัวเรานะแล้วก็มีตัวเราผู้ทำ มีตัวเราผู้อยู่มีตัวเราผู้เกิดมีตัวเราผู้ตาย มีตัวเราผู้เป็นทุกข์มีตัวเราเป็นผู้ดับทุกข์ มีตัวเราเป็นผู้เดินมีตัวเราเป็นผู้ถึงพระนิพพานเป็นต้น พยายามทำความเข้าใจ เรื่องนี้ในระดับนี้ ให้ได้จึงจะสามารถอยู่เหนือกรรมหรือสิ้นกรรม ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็จะยังมีตัวบุคคล มีตัวมีตน สำหรับทำกรรมและเสวยผลกรรมต่อไป แล้วมันก็จะไปเข้ารูปที่เขายึดมั่นถือมั่นว่าเราทำเอง เราเสวยผลเอง เขายึดถืออย่างนั้นเพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวเขาเขาเป็นตัวตนเขาเป็นบุคคลของเขา นี่ถ้าพูดตามหลักธรรมะ อันสูงสุดแล้วยังเป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะยังมีตัวเอง ถ้าเห็นอิทัปปัจจตาแล้วจะไม่มีตัวเองจะมีแต่กระแสแห่งอิทัปปัจจตา และในนั้นมีอวิชชา และอวิชชาก็ทำให้หลงยึดถือเอาส่วนใดส่วนหนึ่งว่าเป็นตัวตน ยึดถือส่วนใดส่วนหนึ่งว่าเป็นการกระทำของกู ยึดถือ ส่วนใดส่วนหนึ่งว่าเป็นการรับผลของกู คือมีตัวตนอยู่เรื่อยไป ที่แท้นั้นมันไม่มีบุคคล หรือว่าสิ่งที่ตรงกันข้ามจากบุคคล ที่เป็นผู้ทำกรรม อันนี้ยิ่งยากขึ้นไปอีก เป็นเรื่องยากที่สุดในพระพุทธศาสนา ที่ว่าไม่มีบุคคล แล้วก็ไม่มีอื่นจากบุคคล มันมีแต่กระแสอิทัปปัจจตา แม้กระแสอิทัปปัจจตานั่นก็ไม่เรียกว่าอื่นจากบุคคล เพราะเป็นธรรมชาติล้วนๆที่ว่าเป็นบุคคลอย่างที่รู้สึกนี้แล้วเป็นอื่นจากบุคคลคือตรงกันข้าม ซึ่งสมมติขึ้นมาอีกอันหนึ่งอย่างหนึ่งว่ามันอื่นจากบุคคลนี้คือตรงกันข้ามจากบุคคลนี้นี่ก็ไม่มี ฉะนั้นถ้ายังไม่เข้าใจก็จำเพียงแต่จำไว้ก่อนก็ได้ว่า มันไม่มีบุคคลและไม่มีอื่นจากบุคคล ที่ทำกรรมหรือเสวยผลกรรม มันเป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทมีอาการที่เรียกว่ากรรมหรือการทำกรรม หรือวิบากแห่งกรรม ได้ ในกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น โดยไม่ต้องมีตัวตนหรือบุคคลผู้ทำหรือผู้เสวยผลแห่งกรรม ที่เรามาก็ชักจะ สงสัยตัวเอง อยู่แล้วเหมือนกันว่า เอาเรื่องมีประโยชน์มาพูดหรือเปล่า ถ้าพูดแล้วไม่มีใครฟังถูกมันก็บ้าไปคนเดียวนี่ก็ชักจะสงสัยตัวเองอยู่อย่างนี้ แต่โดยเหตุที่ว่าในพระบาลีมันมีอยู่อย่างนี้ และเพื่อว่าเราจะได้เป็นพุทธบริษัทกันเต็มทั้งสองครึ่ง ไม่เป็นแต่ครึ่งเดียวจึงเอาเรื่องนี้มาพูด จะสำเร็จประโยชน์ได้เพียงไรก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายผู้ฟัง ที่มิจฉาทิฏฐิอีกพวกหนึ่งเขาถือว่าไอ้บุญไอ้กรรมไอ้อะไรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพระเป็นเจ้า บาลีเขาเรียกว่าอิสระ ที่เป็นไทยเรียกว่าอิสวระคือพระอิศวรเป็นเจ้า ถ้าใครถือว่าไอ้สุขทุกข์บุญบาปเนี่ยมันเป็นเรื่อง การกระทำมาจากพระเป็นเจ้า คือพระเป็นเจ้านิรมิตให้ อย่างนี้มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิมันขัดกับหลักเรื่องกรรม เพราะว่าถ้าว่าเป็นเรื่องของพระเป็นเจ้าโดยเด็ดขาดแล้วมันก็แก้ไขไม่ได้เหมือนกัน ถ้าแก้ไขไม่ได้มันก็ผิดเรื่องกรรมเรื่องกรรมต้องเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ ทั้งการที่เชื่อว่ามันเด็ดขาดอยู่ที่พระเป็นเจ้าแต่แล้วมันก็ไม่เป็นเรื่องกรรม มันจึงเป็นมิจฉาทิฏฐิของเรื่องกรรม ที่จะไปถือว่าอะไรอะไรกันแล้วแต่พระเป็นเจ้าโดยเด็ดขาด นี่คือพระเป็นเจ้าอย่างที่เขาว่ากันนะ ถ้าเราพุทธบริษัทจะมีพระเป็นเจ้า ก็เขาบ้างก็มีกฎแห่งอิทัปปัจจยตา นั่นแหละเป็นพระเป็นเจ้า กฎแห่งอิทัปปัจจยตาหรือปฏิจจสมุปบาทนั่น เราอาจจะประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องได้ ถูกต้องในที่นี้คือไม่ให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาได้ ก็แปลว่าเราควบคุมได้ควบคุมกระแสการปรุงแต่ง ที่จะไม่ให้เกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมาได้ นี่เรียกว่าเราต้านทานพระเป็นเจ้าได้ ถ้าเป็นเรื่องที่พระเป็นเจ้าจะเป็นผู้บันดาลให้เกิดสุขเกิดทุกข์นี่เราต้านทานได้ เพราะเราปฏิบัติโดยหลักแห่งปฏิจจสมุปบาทอย่างถูกต้อง เป็นไปแต่ในทางที่ควรจะปรารถนา คือดับทุกข์ได้ ถ้าเราอย่าทำผิดในเรื่องของอิทัปปัจจตาหรือปฏิจจสมุปบาท ที่ทำผิดในเรื่องอิทัปปัจจตาก็คือเมื่อ มีการกระทบทางอายตนะ แล้วก็มีอวิชชาเข้ามาปน เกิดการกระทำผิด ทางอายตนะขึ้นมา มันก็ได้เป็นทุกข์ เนี่ยพระเป็นเจ้าที่ทำให้เป็นทุกข์มันอยู่ที่ตรงนี้ ที่นี่เรามีวิชา กำจัดอวิชชานั้นเสีย แล้วก็มีพระเป็นเจ้าที่จริงกว่าที่เก่งกว่าหยุดการกระทำ ของพระเป็นเจ้าองค์แรกจะได้ เมื่อองค์แรกมันทำให้เกิดทุกข์เราก็มีพระเป็นเจ้าอีกองค์หนึ่งซึ่งทำให้ไม่ต้องเกิดทุกข์ พระเจ้าองค์แรกคืออวิชชาพระเจ้าองค์หลังคือวิชชา ถ้ามีวิชาการปรุงแต่งแห่งอิทัปปัจจตามันก็ไปแบบหนึ่ง คือเป็นไปในแบบที่ไม่เป็นทุกข์เลย แต่ถ้าว่ามันมีอวิชชาเข้ามาเป็นพระเจ้าแล้วการปรุงแต่งของอิทัปปัจจตามันไปในทางตรงกันข้าม แล้วมันก็เป็นทุกข์ได้ นี่การที่ถือว่าไอ้ สุขทุกข์บุญบาปอะไรนี่เป็นเรื่องของพระเจ้านี่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิด้วยเหมือนกัน เพราะว่ามันขัดกับหลักเรื่องกรรม มันผิดจากกฎเกณฑ์ของเรื่องกรรมมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เนี่ยตัวอย่างเพียง3ข้อนี้ก็พอจะทำให้เข้าใจได้ว่า เรา โดยทั่วๆไปที่มีการศึกษา ไม่สมบูรณ์ มันก็ถือมิจฉาทิฏฐิ เป็นหลักได้ เช่นถือว่าไอ้สุขทุกข์เป็นเรื่องกรรมเก่าอย่างเดียวนี่มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิแบบหนึ่ง ถือว่าเราทำเองเราเสวยผลเองทั้ง